ฝันค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจัง ฮึ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนว่าเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าอีกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เขียนมาออดออซอ คำสนอมาปีฝันว่าคิดอยู่ว่างๆหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอาหมุกหมักหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง ฮึ เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนว่าเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าอีกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เทียนมาออดออซอ คำสนอมาปี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอาหมุกหมักหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดา จัง ฮู้ เสียดายจัง
โอ้เยี่ยมยอดมาก แล้วก็ ไม่ค่อยเพี้ยน จังหวะจะโคนดี แต่สิ่งที่ต้องเติมเต็มนิดหนึ่ง อักขระนะครับ แล้วก็น้องเป็นคนเสียงสูงด้วย เหมาะสมและร้องเพลงของ พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ประเด็นเดียวกันนะครับที่ครูจะแจ้งนะครับก็คืออักขระนะลูกรอเรือลอลิงควบกล้ำนะครับนะฝึกอีกนิดเดียวน้ำเสียงหนูร้องเพลงได้นะครับตามคีย์เพลงของผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับนะเรื่องเสียงอักขระ ย้ำเรื่องอักขระนะลูกนะไปฝึกเรื่องอักขระนิดนึงนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสร้องหนักแน่นชัดเจนดีมากครับ
ครับผมสำหรับครูนะ ขอชื่นชม หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่อง blocking นะครับ blocking สะอาดตาดี นะครับ blocking รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร คือแถวเนี่ยที่เราช่องไฟต่างๆเนี่ย ครูดูแล้วมันเท่ากันนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนแถวเปลี่ยนอะไรคือดูเท่ากันนะครับดูดีนะครับ การเต้นก็พอใช้ได้นะครับผมนะ ก็เอาใจช่วยครับ ขอบคุณครับ
ครับโดยรวมโอเคนะฮะเป็นวงที่เป็นทีมที่น่าสนใจอีกทีมหนึ่งแต่ครูขออนุญาตต่อยอดจากอาจารย์คนเมื่อกี้นะครับว่า อยากให้เพิ่มท่าขึ้นอีกไหมนิดนึงนะครับท่ามันน้อยไปหน่อย นะครับจะได้เห็นอะไรดีๆเยอะผมครูเชื่อว่าพวกเราทำได้ดีกว่านี้นะครับถ้ามีการเติมท่าให้มันหลากหลายกว่านี้นะครับอาจจะด้วยเวลาในการซ้อมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะขอให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับลูก
ขอบคุณค่ะ ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น
第13，他们表演的是。